สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะกับช่วงฤดูหนาวช่วงนี้นะ หนาวมาก หนาวมาก แล้วก็กลับมาแล้วกับ pause ก่อน pause ก่อน pause ก่อน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้และคลิปอื่นๆนะครับ เป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทุกคนเลยทุกคนเลยขอบคุณมากจริงๆโอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่า ก็หลังจาก part ที่แล้วใช่ไหมเราต้องมา stop ไว้เพราะว่าเราเพิ่งมารู้อีกทีว่าสิ่งที่เราต้องไปทำต่อก็คือเราต้องไปชำระล้าง Torii Gate อีกแล้ว ซึ่งเราก็ได้ไปฟาร์มเอ่อ quest side quest ทั้งหมดเลย คือเราต้องรีบไปฟาร์ม side quest ฟาร์มอะไรพวกนี้เพื่อเก็บ soul เพื่อไปแลก soul แล้ว up level ให้เยอะๆประมาณนั้น แล้วก็เราก็ไปทำภารกิจหลักกันเลยเว้ย ซึ่งภารกิจหลักก็คือเราต้องไปชำระล้าง Torii Gate อันใหม่ล่าสัตว์ตรงนู้น แล้วเราก็ไปเว้ย เราไปใช่ไหมพอเราไปถึงปุ๊บเราก็โดน อ้าวชิบหายและแม่งแม่งส่งศัตรูมาให้กูเลย คือส่งศัตรูอะไรมาก็ได้ โอเคหมด แต่ส่งไอ้เหี้ยนั่นมา มึงมีปัญหากูแล้ว มึงส่งมาทำไมน่ะ ส่งมาทำไม มึงบ้าแล้วไอ้เหี้ย มึงบ้าแล้ว ตัวไม่ยิ่งแรงๆอยู่ แล้วกูยิ่งเล่นโหมด hard ด้วย ไอ้เหี้ยตีสองทีกูตายเลย และในบรรดาตัวที่กูสู้มาทั้งหมดนั้นเนี่ย ไอ้ตัวนั้นน่ะ คือเป็นตัวที่แบบว่าพาชีวิตกูล่มจมมากที่สุดแล้วอะและพอเราเคลียร์ช่วงนั้นไปเสร็จแล้วเราก็ต้องไปที่บังเกอร์ ซึ่งการไปที่บังเกอร์นั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวหรอก เพราะว่าพอเราไปถึงบังเกอร์ปุ๊บไฟก็ดับ เพราะว่าไอ้ มอนมัน spawn อยู่ตรงนั้นไฟดับ และทีนี้แหละมันก็คือจุดเริ่มต้นของเกม stealth ในเกมนี้ ซึ่งพูดได้เลยนะว่าเกม stealth ของมันมันเป็นเกม stealth ที่ง่าย ผ่านจากคนที่เล่นเกม stealth อย่าง Dishonored มาก็ เอ้ย แบบนี้เขาเรียกว่า super easy แต่ว่า stealth ทุกคนได้ แต่มึงเสือก stealth ไอตัวใหญ่ไม่ได้ และมันเสือก spawn มาอีกแล้ว เพราะว่ากูได้ยินเสียงขำมันเนี่ย คือเสียงขำมันแม่งเป็นเสียงขำที่แบบว่า รู้เลยว่าไอ้นั่นมาแน่ๆแล้วแม่งขำเว้ยไอ้เหี้ยกูต้องแบบ ตัวสั่นละกูตัวสั่นแล้วแบบไอ้เหี้ยตัวนั้นมันมาด้วยเหรอวะ แล้วหลังจากเคลียร์ปุ๊บเราก็ไปที่บังเกอร์เว้ยเคเคก็ได้บอกว่านี่นะเว้ยคืออุปกรณ์ที่ช่วยเราไปทะลุหมอกพวกนั้นได้เว้ยโดยที่วิญญาณของเราจะไม่ถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงเลยเนี่ย มอไซค์ เคเคนี่มึงจะให้กูเป็นนักขับรถเหรอเนี่ย ใช่ครับ อุปกรณ์ที่จะพาเราไปทะลุหมอกได้นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง ซึ่งมอเตอร์ไซค์นี้เป็นมอเตอร์ไซค์ฉบับพิเศษ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มี anti spirit อยู่ข้างใน แต่มันพัง <laughs> ก็มันไม่ได้ใช้นานมันพัง มันต้องการ turbocharger ทั้งการน้ำมัน แล้วก็มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่จะทะลุผ่านหมอกได้ มันต้องการบางสิ่งบางอย่างที่มันจำเป็นมากๆ นั่นก็คือน้ำมันจากนรก นรกมีน้ำมันด้วยเหรอวะ ตอนที่กูได้ยินครั้งแรกกูแบบ Underworld Oil the fuck นรกมีน้ำมันด้วยเหรอเชเค น้ำมันปิโตรเลียมจากนรกว่ะยัดแม่ แล้วเราก็ต้องสอดส่องเว้ย สอดส่องหาหาของต่างๆที่มาซ่อมรถนั่นเอง คือเราต้องไปหาสามอย่างเลยใช่ไหมเราและอย่างแรกที่เราหาเจอนั่นก็คือรถเว้ย เราไปที่รถแล้วเราก็ไปเอาน้ำมันกับอะไหล่ แต่ข้อเสียของมันคืออะไหล่ของรถที่เราต้องใช้กับมอเตอร์ไซค์นั้นอะไหล่รถยนต์ปกติมันใช้การไม่ได้ แล้วพอเราเอาอะไหล่เสร็จช้าหรือว่าเอาน้ำมันมาเสร็จช้า เค เค โดนจับไปแล้ว นี่คือรอบที่สามนะเว้ยที่ เค เค โดนจับไปอีกแล้วกลายว่ากูต้องโชว์ skill ธนูเพื่อไปเอาตัว เค เค กลับมาอีกแล้วฮู้ เค เค มึงให้จับง่ายมากเลยในช่วงนี้ และหลังจากที่เราได้อะไหล่น้ำมันเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ได้อะไหล่นะเราก็ไปเอาน้ำมันจากนรกมา ซึ่งมันมีโทริเกตอยู่ข้างบนนะเว้ยที่มันมีน้ำมันนรกซ่อนอยู่ มันเป็นประตูที่เชื่อมไปสู่นรกนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องเข้าไป ไปเอาน้ำมันจากนรกแล้วก็ออกมา เหมือนเดิมแม่งไม่ง่ายเลย เข้าไปปุ๊บเจอกับไอ้ตัวที่มันเอาตัวเคเคไป แล้วเราก็ต้องสู้กับมัน แล้วก็เราก็เอาน้ำมันจากนรกแล้วก็ออกมา และก่อนออกมานี่แม่งเสกตัวแบบโหดๆมาเลย กูแบบ โอ้ fuck that กูวิ่งหนีอย่างเดียวแล้ว กูสับเกียร์หมาวิ่งเลย ตอนแล้วตอนนั้นมันมีงานโชว์รถอยู่ตรงนู้นด้วย ก็ลองไป แล้วเราก็เดินไปเว้ย ไปที่งานโชว์รถเว้ย และรถที่มันต้องเอาอะไรมาก็คือเฟอร์รารี่ ว้าว คือมันต้องเอาอะไรรถเฟอร์รารี่มาซ่อมมอไซค์เลยนั่นเหรอ อะไรมึงแม่งโหดจัด แล้วเราก็ไปขโมยอะไรจากรถเฟอร์รารี่มาไว้ แล้วเราก็เอาไปซ่อมรถมอไซค์ของเรา เคลียร์ แล้วเราก็เตรียมตัวใช้การมันเลยเว้ย วู้ฮู้ yes รถมอไซค์กูจะข้ามทะลุหมอกเลยเว้ย ไป shit กูยังไม่ใช้นานเลยไอ้สัสและนี่นะเว้ยท่านผู้ชมก็ถึงจุดช่วงที่แบบว่า ถ้าเป็นใน Cyberpunk ก็จะบอกว่าเป็นช่วงที่เราหวนกลับคืนมาไม่ได้แล้ว ก็คือเราจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้ว เพราะว่ามันถึงช่วง Final Point นั่นเองเนี่ยเมื่อเราถึงที่มาแล้วเราต้องไปขึ้นไปที่หอไอเฟล ไม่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 โตเกียวทาวเวอร์เว้ย และก่อนที่เราจะขึ้นไปโตเกียวทาวเวอร์เว้ย เราก็ได้เจอกับไอ เมียมันเมียตัวร้ายนะเว้ย ซึ่งเออโอเคคำเตือนคำเตือนคำเตือนนะเว้ยบอกไอสิ่งที่จะโชว์ต่อจากนี้นะครับ ใครที่กลัวแมงมุมนี่ข้ามไปได้เลยนะเว้ย เพราะว่า <laughs> แม้แต่กูเองกูก็ตะโกนอย่างเดียวว่า what the fuck ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ ก็ถ้าเกิดข้ามได้ข้ามเลยนะเว้ย โอเค โอเค ไป ก็คือเราได้สู้กับเมียมันเว้ย สู้กับเมียมันมันก็แปลงร่างเว้ย ซึ่งแม้แต่กูเองกูก็งงว่ากูเจอตัวเหี้ยอะไรอยู่วะ และตอนที่เจอมาครั้งแรก กูโดนตบ อยู่แล้วแหละ ใครมันจะไปรู้ว่าแม่งเป็นตัวที่แบบว่าใช้แต่ท่า เอ โอ อี อยู่นั่นแหละนะ แต่ว่าพอหลังจากรู้ว่ามันใช้ท่าแค่ เอ โอ อี สิ่งที่เราต้องทำในท่า เอ โอ อี นั้นจากข้างล่าง เราคือเราต้องกระโดด แล้วพอเราจัดการมันได้ปุ๊บ เราขึ้นไปที่หอไอเฟล ไม่ใช่ มันต้องโตเกียวทาวเวอร์ ใช่ เราขึ้นไปที่โตเกียวทาวเวอร์เว้ย แล้วก็ไปเจอกับตัวร้าย และตัวร้ายนั้นมันก็ใช้ใช้ skill ปากเว้ย ใช้ skill ปากทำให้อากิโตะใจอ่อนไหว โอ้ my god เจอ skill ป่าของตัวร้ายเข้าไป อุ๊ย ใจกูมันสั่นสะท้าน แล้วตัวร้ายก็เอาตัวน้องสาวแล้วก็ชิ่งไปข้างในตัวอบิสนั่นเอง และในตอนนั้นที่อากิโตะกำลังแบบใจอ่อนไหวอยู่ เค เค ไม่ใช่ เค เค ไอศพ เค เค ที่มันกำลังปีนขึ้นไปเว้ย มันจะมาสู้กับเราต่อเว้ย เค เค ก็ได้ใช้ไสยเวทพูดมากใส่กับเราเว้ยทำให้เราใจฮึกเหิมฮึเจอไสยเวทกูเข้าไปฮึแล้วเราก็ต้องสู้กับไอศพ เค เค รอบที่สองและนี้มันอัปเกรดเว้ย คือไอศพ เค เค ใช่ไหมมัน phase เดียวจบใช่ไหมอันนี้มันมีสอง phase ด้วย Amazing กูต้องสู้กับมึงอีกรอบอีกแล้ว แต่ว่าในเมื่อกูรู้ว่ากูต้องสู้กับมึงยังไง แม่งก็กระจอกไอ้เหี้ย <laughs> และหลังจากที่เราสู้กันเสร็จใช่ไหมเราก็เข้าไปข้างในเลยเว้ย ไม่รู้ว่าตัวอาบิดแม่งวิ่งช้าหรือยังไงนะเว้ย คือเราสู้กับไอ้ศพของเคเคเสร็จปุ๊บ แม่งยังยืนอยู่เฉยๆให้เราไปเกาะได้เว้ย แล้วเราก็เกาะแล้วก็เข้าไปข้างใน และหลังจากที่เราเกาะไปข้างในปุ๊บ เราก็ต้องมาดีทัวร์ความทรงจำของเอ่อมาริและก็อากิโตะเว้ย แล้วก็ทัวร์กันเสร็จปุ๊บเราจนถึงที่หมาย ที่หมายที่เราต้องไปเว้ย แล้วเราก็ได้เจอกับตัวร้าย และก็น้องนั่นเอง ซึ่งพิธีกรรมมันก็เริ่มใกล้จะเริ่มแล้ว มันใกล้จะถึงจุดจบแล้วใช่ไหมมันใกล้จะถึงช่วง Final Process ใช่ไหมและหลังจากนั้น
止まれ。なんだこれは。これは彼女が起こしているのか。いや、それでも儀式は止められない。
เอ้า ไอ้เหี้ยเปิดตัวมาสเทพมึง มึงจะมาตายเพื่อเรื่องแค่นี้แค่นี้แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือน้องตุย อุ้ยมันยังไม่ตายว่ะชีชถึงแล้วเนี่ยเราโอ้โหแต่สภาพมึงดูแย่มากเลยว่ะดูดูแย่แย่แย่ แย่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 ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย และในช่วงบอสตัวสุดท้ายด้วยเราจะได้แนะนำกับบอสที่มีอยู่ด้วยกันสาม phase ไม่ใช่สาม phase ดิสี่ phase เลย คือมันมีหน้ากากอยู่ประมาณสี่ไม่ใช่ดิหน้ากากอยู่ประมาณสามรวมถึง phase แรกด้วยก็คือแบบไม่หน้ากากยังไม่พังคือเราต้องทำลายหน้ากากทั้ง ซ้ายขวาและหลังทั้งสามอันเลยและหลังจากนั้นคือแบบว่า คือบอสมันคือโอเคคือในโหมดยากไม่รู้ว่าตัวกูมันโหดหรือว่าอะไร แม่งกูชนะมันได้ในครั้งเดียวเว้ยแล้วหลังจากจัดการเสร็จใช่ไหมเราก็ได้ส่งมาลีไปให้พ่อกับแม่เว้ยแล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกับพ่อกับแม่อีกครั้งหนึ่งแล้วอากิโตะก็ได้พูดออกไปว่าความรู้สึกมันเป็นยังไงพูดเสร็จแล้วมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่เราต้อง บอกลานั่นคือ เค เค เฮ้ย ไว้เจอกันใหม่นะเพื่อนแล้วก็จบเว้ยก็ นะถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมผี Open World อะไรพวกนี้เกมนี้น่าติดตามนะเว้ยท่านผู้ชมน่าเล่นนะน่าเล่นนะแนะนำแนะนำก็เป็นเกมที่สนุกมากก็นะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะเว้ยที่เข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะก็อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คนอื่นเห็นด้วยละกันจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลยเราจะไปถึงห้าร้อย subscribe กันโอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไปบ๊ายบาย adios ครับ bye.